CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นนัก eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนที่เป็น formation 4-2-2 แล้วก็ ที่เป็น formation 4-2-3-1 ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากให้ผมรวบรวม และอัปเดต2 formation นี้นะครับ 4-2-2 ซึ่งเป็นแผน meta ที่หลายคนชอบใช้อันดับหนึ่งเลย แล้วก็ 4-2-3-1 นะครับที่ใครชอบการแน่นๆนะครับต้องแผน formation นี้เลยนะครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดู 4-2-2 แล้วก็ 4-2-3-1 สัปดาห์นี้นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับแผนก็จะอัปเดต เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะอัปเดตทุกๆสัปดาห์นะครับไปดูตัวแรกครับ 4-2-3-1 การรับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายสเตฟิลซึ่งแผนนี้จะ เล่นลายกว้างนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน 3-2-24 ก็ไปที่ตัสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ทีนี้ตามหา USL เชียมเป็นชิปครับ แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดครับสโมสร Miami FC หลายแผน 3-2-24 กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับหลัง 4 ปีกทางกลางทางนะครับมีการรับ1ตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์นะครับตรงนี้จะเป็น CF 1ตัวเทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาดแผน 3-2-24 สโมสรไมอามี่ FC ครับ ไปดูตัวนี้ครับแผนยืนเหมือนกันเลยแต่กลางจะสลับฝั่งกันนะครับแผนนี้ก็เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาดแผน 2-2-17 ก็ไปที่ตัสโมสรเบททีมสติง ไปที่เบททีมครับ โอเคนะครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับลีกบราซิล ทีนี้เลื่อนหานะครับ สโมสรที่ 17ซันโตส FC และแผน 2-2-17 กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับ ตัวนี้ครับยืนแบบแผนเมื่อกี้เลยแต่ฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับ ใครเล่นลายกว้างๆนะครับแล้วก็กลางแน่นๆแนะนำเลยครับ2ทีมนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลายแผน 2217 สโมสรซันโตส FC ครับ มาดูตรงนี้ครับ 4-2-3-1 ที่กลางหุบเข้ามายืนชิดกันกับเซนเตอร์นะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ long ball ลายแผน 5118 ก็ไปที่ตัสโมสรไปทีมซิติ้ง ไปที่ไปที่ครับ โอเคนะครับหาตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ตามหานะครับ national แล้วก็เลื่อนหานะครับทีมชาติที่ 18 ครับกินีลาดแผน 51 18 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับ ตรงนี้นะครับลักษณะการยืนจะเป็นกลาง 2 ตัวยืนชิดกันกับเซนเตอร์นะครับปีกถ่างนะครับพี่น้องกลางหุบอยู่แต่ปีกยังถ่างเหมือนเดิมนะครับ เทคนิคหลักเป็น quick counter แล้วก็ long ball ครับหลาแผน 51 18 ทีมชาติกินีครับไปดูตัวนี้ครับ ทีนี้ตรงนี้กลางหุบ ปีกถ่างตัวนี้แผนต่อไปจะเป็นกลางหุบเข้ามายืนชิดกันแบบนี้แล้วก็ปีกจะหุบนะครับเทคนิคหลักก็สวยเลยนะครับไม่มัดมาด quick counter ครับหลาแผน 48 11เข้าไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ national ทีนี้เลื่อนหานะครับ ทีมชาตินี้นะครับอัฟกานิสถานนะครับหลาแผน 48 11 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับ นี่ครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาอยากได้กลางแบบนี้แล้วก็ปีกหุบแผนนี้เลยพี่น้องกลางรับ 2 ตัว ถ้าจะเล่นก็แนะนำตัวนี้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์อีกตัวนะครับจะเด็ดเลยแผนนี้ปีกหุบนะครับกลางโคตรแน่นพี่น้องเทคนิคหลักเป็น quick counter และแผน 18 11 ทีมชาติอัฟกานิสถานครับไปดูตัวนี้ครับ กลางแบบนี้เลยปีกถ่าง แต่กลางฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวเปิดโมงเกมมิ่งก็ได้ครับหลักแผน 513ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมสติง ไปที่ เบทีมครับ เขียนนะครับหาตัวแรกครับเลือกที่ทวีปแอฟริกา ตามหา national ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติโมร็อกโกหลักแผน 513 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับหลัง4กลางรับ1ฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลแบบที่ผมว่าเมื่อกี้เลยนะครับปีกถ่างพี่น้องเซฟ1ตัวเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หลักแผน 513 ทีมชาติโมร็อกโกครับไปดูตรงนี้ครับ 4-2-3-1 ที่ยืนแปลกกว่าใครแผนนี้ก็อมตะอีกแผนหนึ่งนะครับ กลางรุกจะยืนสูงนะครับแล้วก็ปีกต่ำจะยืนต่ำลงมา กลางตัวนี้ก็อยู่แบบนี้แหละครับยืนเท่ากันกับเซนเตอร์ เทคนิคเราเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter หลักแผน 4-6-15 ก็ไปที่ตัสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ AFC Champions League Elite ครับ ทีนี้เลื่อนหาครับ ตรงนี้เลยพี่น้องสโมสรอัลกาลาฟา SC และแผน 465 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ครับแผนนี้ยืนสวยเลยนะครับปีก2ข้างกลางรับ2ตัว แล้วก็กลางรุกจะยืนขึ้นมานะครับโอเคนะครับ CF 1 ตัวเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาแผน 465 สโมสร อัลกาลาฟา SC ครับไปดูตัวนี้ครับ เหมือนแผนของโมร็อกโกเลยแต่ฝั่งซ้ายเป็นกลางรับฝั่งขวาเป็นสเตอร์ฟิล แท็กติกเอาไว้เหมือนกันครับลาแผน 479 ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบติครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ AFC Champions League 2เลื่อนหานะครับ สโมสรเซปฮาน SC ลาแผน 479 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับกลางรับฝั่งซ้ายสเตอร์ฟิลฝั่งขวาปีก2ข้างนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน 479 สโมสรเซปฮาน SC ครับไปดูตัวนี้ครับปีกหุบ แล้วก็กลางดันขึ้นนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไวและแผน 469 ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่ เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับตัวนี้เลยครับ AFC Champions League Elite ครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ สโมสรนี้เลยอัลรายาน SC ลาแผน 469 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 กลางดันขึ้นสูงนะครับแนะนำให้มีกลางรับหนึ่งตัวเด็ดเลยนะครับแผนนี้โอเคนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับดีเลยนะครับปีกหุบ แล้วก็กลางดันขึ้นลอยสูงๆที่ติดหลักเป็นเอาไว้และแผน 46 14 นะครับ สโมสรอัลรายาน SC โอเคครับตัวนี้ก็กลางดันเหมือนกันครับแต่กลางลุกจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กลางที่เป็นปีกนะครับเขาเรียกว่ากองกลางแหละปีกมันก็จะต่ำลงมานิดนึงครับเทคนิคเราเป็น quick counter แล้วก็ long ball หลายแผน 47 26 ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ AFC Champions League 2เลื่อนหานะครับพี่น้อง เลือกที่สโมสรนี้เลยครับตรงนี้เลยลาแผน 47 26 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับกลางรับ2ตัวดันสูงครับปีกต่ำกลางแน่นอีกแผนหนึ่งนะครับพี่น้องที่หลักเป็น quick counter แล้วก็ long ball จะจ้าเลยแผนนี้ก็อมตะอีกตัวหนึ่งครับหลักแผน 47 26 ครับไปดูที่นี้ครับ กลางจะเป็นเซนเตอร์ฟิลยืนชิดกันกับเซนเตอร์นะครับแล้วก็ปีกทางเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน 4732 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ เบทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ AFC แชมเปี้ยนลีก2เลื่อนหานะครับสโมสรตัวนี้ครับซิดนีย์ FC หลักแผน 47 32 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 ตรงนี้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์2ตัวเลยปีกฐานครับหน้าเซฟ1ตัวนะครับที่หลักเป็น long ball counter หลักแผน 47 32 สโมสรซิดนีย์ FC ครับไปดูตรงนี้ครับ กลางทางแบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แต่สองข้างนี้จะเป็นกลางรับนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าต่ำ1ตัวครับเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ครับลาดแผน 3-2-16 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ3ตัวแรกครับเลือกที่นอร์ทแอนด์เซ็นทรัลอเมริกาตามหา USL Championship ครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับพี่น้องเลือกที่สโมสร นิวเม็กซิโกยูไนเต็ดครับลาแผน 3-2-16 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 นะครับการรับส่งตัวตรงนี้สเตย์ฟิลด์นะครับแต่ตรงนี้เป็นหน้าต่ำพี่น้องที่ติดหลักเป็นเอาไว้แต่สการยืนก็จะแตกต่างกว่าใครๆนะครับลาแผน 3-2-16 สโมสรนิวเม็กซิโกยูไนเต็ดครับไปดูตรงนี้ครับ จะยืนแบบนี้เลยแต่ตรงนี้เป็น CF นะครับตรงนี้เป็นสเตย์ฟิลเหมือนกันกับแผนนี้เทคนิคหลักเป็น long ball จ๋าๆลาแผน 3-2-17 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ3ตัวแรกครับเลือกที่ North and Central America ตามหา USL Championship ครับ เลื่อนหานะครับพี่น้องสโมสร Orange County SC นะครับลาแผน 3-2-17 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-3-1 อีกตัวหนึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากแผนเมื่อกี้ก็คือตรงนี้จะเป็น CF นะครับสเตฟิล1ตัวตรงนี้ครับที่ติดหลักเป็น long ball ครับลาแผน 3-2-17 สโมสร Orange County SC ครับไปดูหมวด 4-2-2 กันบ้างครับ ถ้าใครต้องการแผน 4-2 การลูก 2 ตัวสัปดาห์นี้ มีอยู่แค่ 2 ทีมแค่นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับพี่น้องแผนนี้ก็คือมาใหม่หมาดๆแบบไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับแทคติกหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ออปชั่นเกมรหัสแผน 2-3-16 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ เขียนนะครับ2ตัวแรกครับลึกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหานะครับลีกบราซิลดิวิชั่น2ครับ เลื่อนหานะครับพี่น้องเลือกที่สโมสรนี้เลยสโมสรที่16รหัสแผน 2-3-16 กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-2 นะครับ กลางรับ 2 ตัวกลางรุก 2 ตัว CF 2 ตัวแบบ Original เลยนะครับแผนนี้มาใหม่ในสัปดาห์นี้เลยเทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็เช่นเกมครับแผน 2-3-16 ครับ ไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่ถ้ากด default มาจะเป็น 4-3-1-2 นะครับแต่ลักษณะการยืนแบบนี้เลยนะครับถ้าใครอยากได้แบบไม่ต้องแต่งแผนก็ อีกแผนหนึ่งนะครับเทคนิคหลักเป็นเช่นเกมแล้วก็เอาไว้เหมือนกันแหละแผน 2-2-7 ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบติงครับ โอเคนะครับ2ตัวแรกครับเลือกที่ทวีป2อเมริกา ตามหาลีกบราซิลครับ ก็เลือกที่สโมสรที่7นะครับรหัสแผน227กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-3-1-2 ท่านก็ได้ 4-2-2 แบบ original นะครับก็แบบนี้เลยครับเปลี่ยนจาก Center Field เป็น Attacking Midfielder เป็น 4-2-2 ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับสุดท้ายนี้แผนนี้มีแค่2ทีมแบบนี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับไม่ต้องไป กลัวว่ามันจะเบี้ยวมันจะอะไรนะครับที่เราเป็นเอาไว้แล้วก็เช่นเกมครับแต่แผน227ไปดู 4-2-2 ที่เป็นปีกต่ำ2ข้างหน้าคู่นะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่นะครับ2ทีมนี้แทคติกหลักเป็น Quick Counter แล้วก็ long ball หลักแผน191ก็ไปที่สโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกสวิตครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรบาโซนะครับหลักแผน191กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation 4-2-2 ครับกลางรับ2ตัว2ข้างเป็นปีกนะครับถ้าใครอยากได้แผนนี้ก็กดทีมนี้เลยพี่น้อง Quick Counter ก็ long ball ครับแผน191สโมสรบาโซอาบีครับหรืออีกตัวนึงครับอันนี้ก็แบบ original ปีกยืนสูงนะครับปีกต่ำนะครับที่จริงเราเป็นเอาไว้แล้วก็เช่นเกมนะครับหรือจะใช้ long ball counter ก็ได้ครับแผน186ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับ แล้วก็เลือกที่สโมสร ปารีส FC ละแผน186กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation 4-2-2 ครับหลัง4กลางรับ2ปีก2ข้างจะเป็นปีกต่ำยืนสูงครับ CF 2 ตัวแผนนี้เปิดโมง gaming โคตรมันนะครับพี่น้องที่หลักเป็น long ball counter แล้วก็เอาไว้แผน186สโมสรปารีส FC ครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ10 แผนที่เป็น formation 4-2-2 และก็ 4-2-3-1 ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมจัดแนวทางการจัดทีมแผนไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นตะบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ